รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สถานีโทรทัศน์สปริงนิวส์ร่วมกับบริษัทร่วมมือร่วมใจจำกัด
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Marketing Zone รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์สินค้า กลยุทธ์ในการสร้างแบรนด์ และกลยุทธ์การทำตลาดค่ะ ซึ่งเรามาพบกับคุณผู้ชมทุกๆวันจันทร์ในช่วงบ่ายๆแบบนี้แหละค่ะ เรื่องราวของแบรนด์ล้วนมีที่มาสินค้าของแต่ละแบรนด์กว่าที่จะประสบความสำเร็จในท้องตลาดได้นั้นล้วนแล้วแต่ต้องผ่านการสร้างแบรนด์และวางแผนทางการตลาดมาแล้วทั้งสิ้นค่ะ คุณผู้ชมคะที่พักอาศัยถือเป็นหนึ่งในปัจจัย 4 ที่จำเป็นของคนเราทำให้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันรุนแรงอันดับต้นๆและก็มีหลากหลายแบรนด์นะคะที่อยู่ในตลาดค่ะวันนี้รายการ Marketing Zone จะพาคุณผู้ชมไปศึกษาการสร้างแบรนด์ในการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่มีความแข็งแกร่งและยืนหยัดอยู่ในตลาดมานานกว่า 30 ปีเราไปติดตามกับน้องบีกันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่โนตแล้วขอสวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ วันนี้ค่ะบีมาอยู่ที่ย่านวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อจะพาคุณผู้ชมค่ะ มาพบกับบ้านพักที่อยู่อาศัยสวยๆค่ะ มารู้จักกับแบรนด์ real estate เก่าแก่ของเมืองไทย นั่นก็คือวังทองกรุ๊ปนั่นเอง และตอนนี้ค่ะ ผู้บริหารก็รอเราอยู่ด้านในแล้ว เดี๋ยวเราไปพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะ แต่เอ๊ะ จะเดินทางยังไงดีล่ะคะ มาแล้วพี่คะจอดด้วยค่ะ จอดด้วยค่ะ อ๋ออย่าพาหนูไปพบผู้บริหารหน่อยนะคะ ค่ะ ไปเลย อ๋อ ไปบ้านหลังนู้นเลยค่ะ โอ้ บ้านน่ารักจังเลย นี่ไงเจอแล้วค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณปราโมท
อ้าว ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหบีได้ไปดูความสวยงามของโครงการพาราเซโตมาแล้วสวยงามมากๆเลยค่ะ
ครับผมก็วันนี้วังทองกรุ๊ปยินดีต้อนรับนะครับคุณบีครับ
ยินดีด้วยเช่นกันค่ะบีเห็นว่าที่เนี่ยทันสมัยมากๆวังทองกรุ๊ปนี่มีประวัติยาวนานหรือยังอะคะ
ครับ ปัจจุบันนี้เรา30 ปีแล้วนะครับ
โอ้30 ปีแล้วงั้นมีเรื่องเล่าให้บีเยอะแยะเลย
ครับผม มากมายครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปนั่งคุยร่วมๆกันดีกว่านะคะ
ดีครับผมดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับผม
คุณประโมทคะ 30 ปีเนี่ยถือว่ายาวนานมากเลยนะสำหรับโครงการบ้าน
ครับ ครับผม
อยากให้เล่าประวัติความเป็นมาของวังทองกรุ๊ปให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อตั้งยังไงใครเป็นผู้ก่อตั้ง
ครับ
ค่ะ
วังทองกรุ๊ปปัจจุบันนี้นะครับเราก็มีอายุครบรอบ30 ปี
ค่ะ
นะครับย้อนกลับไปเมื่อ30 ปีที่แล้วเนี่ย วังทองกรุ๊ปถูกก่อตั้งโดยคุณโกศล
ค่ะ
เจษฎาวรางกูลนะครับเป็นพี่ชายคนโต
อืม ค่ะ
ของตระกูลนะครับการก่อตั้งของวังทองกรุ๊ปเนี่ยสืบเนื่องมาจากตอนนั้นเราทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านค้าวัสดุก่อสร้าง
อ๋อ
นะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะการขายวัสดุก่อสร้างเนี่ย เราก็ขายส่งเข้ากับพวกโครงการที่เป็นบ้านจัดสรรสมัยก่อนนะครับ
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันธุรกิจใกล้เคียงกันนะครับพี่ชายก็เริ่มเข้าสู่ธุรกิจบ้านจัดสรรเมื่อตอนนั้นนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับก็เราก็เริ่มทำโครงการแรกๆ
อืม ค่ะ
ทางแถวดอนเมือง
ค่ะ
นะครับวังทองก็ถือกำเนิดจากตรงนั้นเป็นต้นมานะครับ
อืมถือว่าตอนนั้นได้รับผลตอบรับดีเลยไหมคะพอมาเริ่มทำโครงการบ้านขึ้นมา
ก็เนื่องจากการทำธุรกิจของวังทองเองในตอนช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ
เราทำธุรกิจบนคอนเซปต์ของการทำบ้านที่ราคาเหมาะสม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำเลเนี่ยค่อนข้างดี
ค่ะ
นะครับตัวดีไซน์บ้านในสมัยนั้นก็ยังถือว่าไม่ค่อยโดดเด่นมากเนื่องจากราคาที่ไม่สูงมากทำเลที่เข้าออกเดินทางสะดวกมากนะครับแล้วเราก็อยู่ทางกรุงเทพตอนบน
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นแหล่งที่จากกรุงเทพเนี่ยจะเดินทางไปเหนือไปอีสานไปอะไรก็ตรงบริเวณนี้นะครับก็เลยทำให้การเปิดโครงการในช่วงนั้นเนี่ยได้รับการตอบรับจากลูกค้าค่อนข้างดี
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ขอย้อนไปเมื่อ30 ปีนิดนึงค่ะตอนนั้นมีแนวคิดในการสร้างแบรนด์ยังไงสำหรับโครงการบ้านเนี่ยค่ะการทำธุรกิจเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ ต้องบอกว่าเวลาเราทำธุรกิจ ที่อยู่อาศัยหรือเรื่องบ้านเนี่ยนะครับในช่วง10 ปีแรก20 ปีแรกเนี่ยเราไม่ได้คิดในเรื่องของการสร้างแบรนด์แต่โดยตรง
ค่ะ
แต่เราคิดในเรื่องของการทำบ้านอย่างจริงจังๆ
อืม
นะครับแล้วก็ทำบ้านที่ไม่มีปัญหา
อืม
ทำบ้านในราคาที่เหมาะสม
ค่ะ
แล้วก็มาบวกเรื่องของดีไซน์บ้านเข้าไป
อืม
ก็ทำให้กลายเป็นว่าลูกค้ารับรู้เราตลอด10 ปี20 ปีว่าวังทอง ดีไซน์สวยนะครับแล้วก็ราคาไม่แพง
มีคุณภาพ
มันก็เลยกลายเป็นจุดเด่นของเราไปในใจของลูกค้าครับ
จากที่ฟังแล้วคือลูกค้านี่เชื่อมั่นมากเลย30 ปีเนี่ยค่ะมองว่าตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วหรือยังหรือว่ามากน้อยแค่ไหนคะ
ในความเห็นผมนะครับผมมองว่า ถ้าลูกค้าบอกว่าวังทอง เป็นบริษัทที่ทำเรื่องที่อยู่อาศัย
ค่ะ
ได้ดีเยี่ยม
อืม
ผมบอกว่าผมประสบความสำเร็จแล้ว
โอ้
ถ้าวันหนึ่งลูกค้าพูดอย่างนี้นะ
ค่ะ
ผมถือว่าผมประสบความสำเร็จแล้วครับ
เป็นแบบว่าขอแค่นิดเดียวแต่ว่าเราได้ใจของเราแล้ว
ครับ
คุณผู้ชมคะ วังทองกรุ๊ปเนี่ยถือว่าเป็นที่ยอมรับของคนรุ่นหนึ่งสู่คนอีกรุ่นหนึ่งแต่ว่าจะเติบโตไปเป็นแบรนด์ของคนรุ่นใหม่อย่างไรเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในช่วงหน้าค่ะ
Market Movement ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปัจจุบันมีมูลค่าสูงถึงกว่า 600,000 ล้านบาทต่อปี แต่ด้วยแบรนด์คู่แข่งที่มีอยู่มากมาย บวกกับสภาพเศรษฐกิจที่ไม่สดใสนัก กลยุทธ์การตลาดจึงเป็นเรื่องสำคัญ
ในปัจจุบันนี้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่รายกลางหรือรายเล็กก็ตามนะครับการแข่งขันเนี่ยจะอยู่ในเรื่องของการใช้โปรโมชั่นนะครับคำว่าโปรโมชั่นหมายความว่าเราแข่งขันในเรื่องของการลดราคานะครับมีของแลกของแจกและของแถมค่อนข้างเยอะผมต้องบอกว่าเกือบทุกเจ้าเลยนะครับที่เราเน้นในเรื่องของการใช้ส่งเสริมการขายประเภทนี้นั่นหมายความว่า กำลังสะท้อนว่าการแข่งขันในปัจจุบันเนี่ย ค่อนข้างจะแข่งขันกันเพื่อที่จะเอายอดขายกับยอดส่งมอบบ้านค่อนข้างเยอะครับผม กำลังซื้อโดยปกติถ้าตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมมองว่ากำลังซื้อไม่ได้ตกลงเพียงแต่ว่าผู้บริโภคก็จะมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจในสภาพของการเมืองไม่มั่นใจในสภาพของเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นภายในปีนี้นั่นทำให้ผู้บริโภคเนี่ยชะลอ การตัดสินใจซื้อครับปกติของวังทองเองเนี่ยนะครับเราบอกว่าเวลาเราทำบ้านเนี่ยนะครับเรามองว่าเราทำบ้านที่มีดีไซน์ ที่สวยแล้วก็แตกต่างจากคนอื่นเพราะฉะนั้น คนซื้อที่จะซื้อบ้านของวังทองเองนะครับส่วนใหญ่ต้องกระตุ้นการตัดสินใจซื้อโดยปกติอยู่แล้วเพราะเนื่องจากถ้ามาช้า บ้านในทำเลที่ตัวเองอยากได้ก็จะหมด เพราะฉะนั้นการที่เป็นลูกค้าของวังทองเองนะครับการตัดสินใจซื้อก็จะเกิดขึ้นจากการที่ต้องการบ้านจริงๆ แล้วต้องการบ้านที่ไม่เหมือนใครมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองผมมองว่าอย่างนี้นะครับว่าถ้าชอบบ้านวังทอง นะครับ วันนี้ถ้าผู้บริโภคเนี่ยไปเซอร์เวย์ข้อมูลรอบๆ ก็จะหาบ้านแบบวังทองไม่ได้ต้องถามในมุมกลับกันว่า คู่แข่งจะรับมือการทำบ้านของวังทองยังไงถึงจะถูกครับ วังทองกรุ๊ปมีจุดแข็งอยู่2เรื่องเลยนะครับก็คือเนื่องจากวันนี้ปัจจุบันนี้เรามีอายุครบ30ปี นั่นหมายความว่าการที่มีความมั่นใจของผู้บริโภคนะครับการไว้เนื้อเชื่อใจของผู้บริโภคมีต่อวังทองค่อนข้างสูงนะครับข้อ2ก็คือการดีไซน์บ้านที่ผมย้ำนะครับว่าเรามีดีไซน์บ้านที่แตกต่างทั้งภายนอกและฟังก์ชันภายในที่ไม่เหมือนใครเลยนะครับเป็นจุดแข็งของวังทองที่ทำให้วังทองมีอายุจนกระทั่งถึงปัจจุบันครบรอบ30ปีครับถ้าเริ่มต้นนับจากปีที่เราคิดว่าเป็นวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับปี 3940 หลังจากนั้นมาประมาณ 2-3 ปีถ้าใครจำได้เราเปิดโครงการวรารัตน์นะครับโครงการนั้นจะเป็นต้องบอกว่าต้องถือว่าเป็นจุดกำเนิดเริ่มต้นของการดีไซน์บ้านของวังทองเลยนะครับมีบ้านเดี่ยวชั้นเดียว นะครับเราสามารถทำการขายยอดขาย ได้ดีกว่าช่วงเศรษฐกิจบูมๆด้วยครับคือเนื่องจากเรามองว่าการซื้อบ้านนะครับเรามองเสมอว่าการซื้อบ้านเนี่ยบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่ใช่แค่เราเอาอิฐเอาหินเอาปูนเอาทรายมาประกอบกันแล้วก็เป็นบ้านเราไม่ได้มองบ้านเป็นวัสดุก่อสร้าง เพราะฉะนั้นเราก็ยังมุ่งเน้นในเรื่องของการนำสิ่งต่างๆมารวบรวมกัน แล้วดีไซน์หน้าตาดีไซน์ฟังก์ชันภายใน ทำให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยนะครับรู้สึกว่า อยู่ไปแล้วมีความอบอุ่นอยู่ไปแล้วสามารถสร้างเสริมความอบอุ่นในครอบครัวได้สร้างเสริมความรักในครอบครัวได้นั่นคือสิ่งที่วังทองกำลังจะทำต่อไปในอนาคตครับผมมองว่าผู้บริโภคเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับมีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างเยอะแล้วก็เสาะหาข้อมูลค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งของคนยุคใหม่ปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าแค่เอาราคาอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่ประเด็นในการตัดสินใจซื้อผู้บริโภคต้องการอะไรที่มากกว่านั้น แต่ ไม่มีใครไปตอบสนองความต้องการตรงนั้นครับผมเช่นนะครับผมบอกว่าวันหนึ่งถ้าเราลองนึกดูว่าถ้าเราเป็นผู้บริโภคนะครับทุกครั้งที่เวลาเราคิดจะทำอะไร กับสินค้าให้กับผู้บริโภคเนี่ยนะครับเราลองมุมกลับกันเราลองไปเป็นผู้บริโภคดูนะครับเราพอใจไหมกับการที่ซื้อบ้านแล้วเหมือนกันหมด ผมคนหนึ่งแหละครับที่จะบอกว่าผมไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่การที่จะมีบ้านสักหลังหนึ่งในชีวิตบางคนมีบ้านได้หลังเดียวในชีวิต แต่มีบ้านแล้วเหมือนคนอื่น ผมว่ามันเป็นข้อจำกัดที่ไม่เปิดทางเลือกให้ผู้บริโภค อย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ ปัจจุบันนี้ถ้าพูดถึงวังทองกรุ๊ปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการด้วยกัน หรือผู้บริโภคจะรับรู้ชื่อแบรนด์วังทอง มีจุดแข็งในเรื่องของการดีไซน์บ้านที่มองจากข้างนอกนะครับ สวยงามไม่เหมือนใคร และฟังก์ชันภายในใช้ประโยชน์ได้จริง เราจะไม่ออกแบบฟังก์ชันอะไรต่างๆ ที่มันเป็นฟุ่มเฟือย แล้วมันเป็นภาระในการที่ต้องดูแลในการอยู่อาศัยอีก 10 ปี อีก 20 ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือผู้บริโภคปัจจุบันนี้ รับทราบและรับรู้อยู่ในใจเสมอว่าวังทองกรุ๊ปมีจุดแข็งเรื่องของการดีไซน์ที่อยู่อาศัยครับ ผมบอกว่าถ้าเราดูเรื่องของการ ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ เราจะบอกจากตัวเองไม่ได้ นะครับ เราก็ต้องฟังเสียงจากคนที่เป็นลูกค้าบอกเรา ปัจจุบันผมบอกว่าเราก็สำเร็จมาที่ระดับหนึ่งนะครับในแถบกรุงเทพตอนบนนะครับ ตั้งแต่แจ้งวัฒนะตอนเมืองปทุมธานีอยุธยานะครับ ทุกคนต่างให้การยอมรับในเรื่องการออกแบบของวังทอง นั่นหมายความว่าเราประสบความสำเร็จมาที่ระดับหนึ่ง แต่ ผมอยากจะไปให้ไกลกว่านั้นนะครับผมอยากจะเอาบ้านดีๆที่เราออกแบบกันเนี่ยไปทั่วๆทุกทำเลนะครับไปในกรุงเทพไปปริมณฑลรอบๆนะครับ นั่นคือถ้าผมทำได้ ถ้าวังทองทำได้ เราก็จะมีความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง เนื่องจากทำไมถึงถามว่าเราอยากจะให้ไปทั่วๆ ไม่ใช่อยู่ๆเราอยากไปเอง ไม่ใช่อยู่ๆวังทองอยากจะไปเองนะครับ มีผู้บริโภคกลุ่มหนึ่งที่มาจากทำเลอื่น แล้วก็มาบอกเราอย่างมากเลยว่าให้ไปช่วยทำทำเลนั้นหน่อย ช่วยทำทำเลนี้หน่อยนะครับ ซึ่งเราก็กำลังศึกษาอยู่ ซึ่งคิดว่าภายในไม่นานเนี่ยนะครับวังทองก็อาจจะต้องเติบโตไปในทำเลอื่นๆด้วย เบื้องต้นเนี่ยผมมองที่กรุงเทพและปริมณฑลที่ไม่ใช่กรุงเทพตอนบนก่อน นะครับ ในกรณีที่ไปต่างจังหวัดหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเรา ยังรอได้นะครับ เนื่องจากการทำธุรกิจของวังทอง นะครับ เราค่อนข้างจะ คิดในเรื่องของความเสี่ยงเอาไว้ด้วยนะครับ อะไรก็ตามที่เราไม่มั่นใจ ในการทำบ้านแล้วมันไม่เสร็จหรือมันไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็จะไม่ทำนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราลงมือทำนั่นหมายความว่าเรามั่นใจแล้วว่าเราทำได้ แล้วเราก็ทำของดีให้กับผู้บริโภคได้ครับ
การสร้างแบรนด์ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดรุนแรง หากไม่มีการวางแผนกลยุทธ์ที่แม่นยำและการปรับตัวอย่างรวดเร็วเหมือนอย่างวังทองกรุ๊ปก็คงยากที่จะยืนหยัดมาได้ยาวนานถึง3 ทศวรรษเช่นนี้จริงไหมครับคุณผู้ชม คุณรู้หรือไม่ คุณรู้หรือไม่วังทองกรุ๊ปถือเป็นแบรนด์เก๋าของวงการอสังหาริมทรัพย์เมืองไทยได้รับการขนานนามว่าเป็นสิงห์เหนือแห่งวงการอสังหาริมทรัพย์ของกรุงเทพโดยตลอด 30 ปีที่ทำธุรกิจสร้างโครงการออกจำหน่ายแล้วถึงกว่า 200 โครงการ และมีพื้นที่ส่วนใหญ่วนเวียนอยู่ในเขตดอนเมืองรังสิตรามอินทราลำลูกกาและปทุมธานี หนึ่งในโครงการสำคัญของวังทองกรุ๊ปที่มีชื่อว่าหมู่บ้านวราบดินทร์ย่านวงแหวนลำลูกกา ได้ถูกยกให้เป็นหมู่บ้านศิลปินลูกทุ่ง เพราะมีศิลปินลูกทุ่งชื่อดังทั้งเอกชัยศรีวิชัย ฝนธนสุนทร ยิ่งยงยอดบัวงาม พาเมล่าบาวเดน และแจ็คธนพล สมัครมาเป็นลูกบ้านโครงการนี้โดยพร้อมเพรียงกัน
เรามารู้เรื่องสุขภาพดีๆ กับช่วงสุขสร้างได้บายบิมค่ะ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูง จากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ
โรคแพ้อากาศ หรือจมูกอักเสบภูมิแพ้ เป็นโรคที่เกิดจากเยื่อบุจมูก มีความไวต่อสิ่งกระตุ้นมากผิดปกติ ผู้ป่วยจะมีอาการคัดจมูก น้ำมูกไหล จามบ่อย คันในจมูก และมีเสมหะไหลลงคอ บางรายอาจมีอาการทางตาร่วมด้วย เช่น คันตา เคืองตา ตาบวม น้ำตาไหล อันเกิดจากการอักเสบของเยื่อบุภายในตา ผู้ป่วยมักมีอาการดังกล่าว เวลาสัมผัสกับสารก่อภูมิแพ้ การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิและความชื้นในอากาศ การเรื้อรังเป็นๆหายๆ ผู้ป่วยมักจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวของเยื่อบุจมูก คือจมูกจะไวต่อการเปลี่ยนแปลงของอากาศ ปรับตัวไม่ค่อยได้ ไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนหรือเย็น ความชื้นของอากาศ ตลอดจนกลิ่นฉุน สิ่งระคายเคืองต่างๆ จึงมักเรียกกันว่าโรคแพ้อากาศ โรคนี้พบได้ในทุกเพศทุกวัย สำหรับระยะเวลาในการรักษาไม่สามารถตอบได้ชัดเจน ขึ้นอยู่กับว่าสามารถหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ได้มากน้อยแค่ไหน
เป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงฮะ
เป็นมาประมาณ5 ปีแล้วค่ะ คือจะแพ้ทุกอย่างแพ้กลิ่นแพ้ฝุ่นแพ้อากาศ
อืม
จนต้องบอกเพื่อนๆว่า ฉันเป็นภูมิแพ้นะ ฉันไม่ได้เป็นหวัด ไม่ต้องกลัวว่ามันไอภูมิแพ้ตัวเนี้ยมันไม่มีเชื้อโรคเพราะกลัวเขาจะรังเกียจ
อ๋อมันจะติด อืม
แม้กระทั่งตอนทำกับข้าวไปก็จามไป
โอ้โห เจอกลิ่นหอมก็ไม่ได้
ใช่ค่ะน้ำหอมนี่ใช้ไม่ได้เลยค่ะทุกกลิ่นไม่ว่ากลิ่นอะไรเข้ามาเตะจมูกเพื่อนพนักงานที่ทำงานนะคะบอกว่าตัวนี้ดีมากก็เลยอ่ะลองทานดูวันแรกนะคะก็ลองทานตั้งแต่เย็นนั้นเลยก่อนนอน
อ่า
เช้ามาก็ทานอีก2 เม็ดวันแรกคือจะเบามากเลย
เบาคือจมูก
คือใช่ค่ะเบาคือจะไม่ค่อยจามจะไม่มูกพอวันที่ 2ที่3นี่ดีขึ้นเห็นผลเลยค่ะ
ไม่มีน้ำมูก อืม
ก็เกิดอาการไปหาหมอหมอตรวจว่าคุณเป็นโรคเบาหวานนะเช็ดดูก็ขึ้น 180หมอก็ให้ยากินตอนแรกๆกินยาเบาหวานอย่างเดียวนะ
นะฮะ ครับ
หมอตรวจว่าความดันขึ้นให้ยาความดันต่อ
อ้าว ความดันอีก
กินขวดไปบอกหมอปวดท้องหมอว่าเป็นกระเพาะอ้าวให้ยากระเพาะกินเป็น4แล้วนะไปตรวจหมอว่าอ้าวคุณนี่โรคไขมันในเลือดกินยาไขมันในเลือดต่อพอกินเสร็จประมาณ6
อ่า อ้าว
ปีกว่าหมอตรวจว่าคุณก็ดีคุณกินยาไม่ได้แล้วนะคุณไตมันเสื่อม
อ้าว อ้าว
คุณต้องฉีดยาอย่างเดียวแต่ยาความดัน
ความดันต้องกิน
ไขมันในเลือด
ไขมันกิน
กระเพาะต้องกิน
กระเพาะกินแต่ว่าเบาหวาน
แล้วก็เบาหวานต้องฉีด
ใช้ฉีดอะไรฮะ
จะฉีดไอซูลินไปไหนก็พบหมดเลยไปมาเป็นถุงเลยนี่
โอ้
ดู
<laughs> เดี๋ยว
มาให้เช้าเคนหนึ่งตอนเย็นเคนหนึ่งทุกวันเลย
ทุกวันเลย
4 ปีฉีดตลอดนะ
โอ้โห
ไม่ขาดเลย4 ปีก็พอดีเจอกับน้องเซะ
ครับ
บอกว่าคุณต้องมาฟังเขาบรรยายแบบนี้แบบนี้แบบนี้ผมก็น่าสนใจว่า มากินพอกินกระปุกแรกก็รู้สึกตัวมาเบาขึ้นตึงนอนก็ไม่เมื่อยไม่อะไรก่อนนะขับรถก็ไม่ได้นะ
อืม
เมื่อยหมดเลยนี่ปวดเอว
ครับ
พอเข้ากระปุกที่2ก็ อ๋อทำไมว่าดีขึ้นดีหมดทุกอย่างแล้วของอื่นนะปวดเมื่อยนี่ดีหมด
เออ อือฮะ ตอนนั้นก็ยังฉีดอินซูลินยังฉีดอยู่กินยาด้วย
ยังฉีดอยู่ยังฉีดอยู่ กินยาด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็พอกินถึงสามกระปุกนี้ ไปเช็ดดูก็ ดีขึ้นน้ำตาลตอนนี้ไปตรวจก็87
อันนี้ไม่ได้ใช้เลยเลยฮะ
ไม่ได้ใช้แล้วเพราะ
ไม่ได้ใช้แล้วเหรอทุกวันนี้นี่ปกติละ
ปกติแล้วตอนนี้
น้ำตาลเหลือ ความดัน
87 ความดัน103
103
Operation BIM สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ วันนี้คุณบิมแล้วหรือยัง
เรื่องราวของแต่ละแบรนด์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนครั้งหน้าเราจะนำเรื่องราวของแบรนด์อะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการติดตามชมรายการ Marketing Zone เราจะมาพบกันทุกๆวันจันทร์เวลา 14:30 น. ถึง 15 น.ที่ช่อง Spring News แห่งนี้ละค่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ และใครต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังก็สามารถติดตามชมได้ที่ www.springnewstv.tv ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ